นี่ครูกำลังนอนหลับตอน6 โมงเย็นน่ะเนี่ย
เดี๋ยวนะแต่ว่าเวลา6 โมงเย็นเวลาเย็นเขาไม่ให้นอนนี่เพราะว่าจะทำให้พระอาทิตย์ทับตาเจอผีแน่
ใช่
เขาเรียกว่าเวลาผีตากผ้าอ้อมนะเวลานี้
ฉันว่าครูไม่น่าจะตากผ้าอ้อมแล้วอะเฮ้ยแต่ว่าฉันลืมการบ้านไว้ที่ห้องเรียนอะพวกนายต้องค่อยๆย่องไปนะถ้าคุณครูรู้ว่าพวกเราอะมาตอนเย็นแบบนี้อะครูต้องด่าแน่นอนเลยเพราะเขาไล่เราออกไปจากโรงเรียนตั้งแต่ตอน5 โมงอะ
ใครลืมนะการบ้าน
ฉันเอง
บรรยากาศโรงเรียนไม่น่าเอื้ออำนวยเลยอะค่ะเขาปลูกต้นกล้วยไว้ใต้โรงเรียนอย่างเงี้ย
มาเร็วมาเร็วพวกนายนี่ทำไมชักช้าอย่างนี้เนี่ยรีบไปเอาการบ้านแล้วก็รีบกลับเถอะฮะ
นี่รีบแล้วเนี่ย ผมรีบมาเลยเนี่ยผมยังไม่ทันใส่เสื้อเลยเนี่ย
กางเกงก็ไม่ใส่ด้วยแล้วนี่อะไรอะ
โอ้โหบ็อกเซอร์
หวานมาก
โอ้ my god มีคนเลือดกำเดาไหลอยู่ตรงนี้อะ
มาเลย
โอ้ไหลขนาดนี้เริ่ม
กำเดาเหรอเพื่อน
น่าจะตายนะ
หมดตัว
ไปเถอะฉันลืมไปที่ชั้น3อะ
เค
เอ๊ห้องเรียนเรานี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเคเข้าเลยห้องแรก
โอ้โหห้องอย่างมืดอะ
อยู่ตรงนี้ไหมเนี่ยอุ้ยแล้วทำไมคุณลุงพานโรงถึงปิดไฟแบบนี้อ่ะ ให้ตายเธอแบบนี้เราจะหาเจอเปล่าเนี่ยน่าจะโต๊ะนี้ละมั้งอุ้ย บรรยากาศที่มันได้เลยนะ
ฉันไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยอะน่ากลัว
โอ้ย มันเป็นช่วงกลางดึก ที่พวกเราจะต้องไปเอาของในโรงเรียนและดูเหมือนว่าในโรงเรียนจะไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว
มันก็น่ามีครูเวรซะหน่อย
กลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ดิมากลับอะไรตอนนี้เรา โอ้โห แล้ววันนี้เป็นวันหมอกตกด้วย
PM 2.5
ฟ้าก็มืดไว
เอาละมาถึงโรงเรียนเรียบร้อย เวลา6 โมงเย็น พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีอีกแล้วสินะเนี่ยเฮ้ยฉันต้องช่วยงานจนเย็นเลยสินะวันนี้ โหช่วยงานกีฬาสีซะเย็นเลย แบบนี้กลับบ้านไปแม่ด่าแน่ฉันยังไม่ได้โทรหาแม่เลยว้าย
ขอบคุณมากค่ะนักเรียนที่มาช่วยงาน
อุ้ย
ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ6 โมงแล้ว
โอเคค่ะคุณครู
ค่ะ
ไปบ้าครู
แล้วคุณครูใส่หมวกหรือผมฮะอ๋อผม
ครู คุณครูไปเล่น
น่ากลัวมาก
คุณครูไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนมา
ผมเปียกค่ะ
ผมแข็งเลยผมเปียก
โอ้ผมเปียกไม่พอหน้านี่แป้ง
เขาทาหรือเปล่า
เขาเรียกว่าหน้าเยินหน้ายับ เอาล่ะเรากลับกันเอ้ย
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
ฉันลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องอะ
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับ
เอา
พวกนายช่วยขึ้นไปเอากับฉันหน่อยได้ไหมอะข้างบน
บ้านแล้ว
ได้เลย
อะ
อ้าว
นะ เดี๋ยวฉันให้เล่น Angry Bird อะ
เอามีนี่เปล่าแพ้เมซอมบี้อ่ะ
ยังมีอยู่ใช่ไหม
มีฉันให้เล่น Free Fire ROV ด้วยเอาก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเรียนไอ้วิชาคณิตศาสตร์กันใช่ไหมแล้วฉันก็เลยลืมมาดี แอบเอาไว้ใต้โต๊ะอะ
ดู YouTube อ่ะดู
แล้วแท็บเล็ตมาทำไมเนี่ย
เอานะฉันจะรีบลอกนะไม่ทำกันบ้านเลย
YouTube เลย
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรปะ
อะไรอ่ะเราตดเหรอ
ฉันได้ยินเสียงเหมือน
ฮะ
มันหลอนๆน่ะ บรรยากาศโรงเรียนตอนนี้มันโพลเพลเหลือเกินนั่นไงโหว่าแล้วเชียวฉันเดี๋ยวเห็นแสงไฟจากแท็บเล็ตของฉันส่องสว่างอยู่เลยนะ
รีบไปเอาแล้วรีบไปกันดีกว่า
โอ้ เฮ้ยแล้วแปลกๆนะทำไมช่วงนี้โรงเรียนของเราดูดิ ทำไมเขาถึงแบบว่ามี ยันแปะแปลกๆ
โอ้นี่ยันท้าวเวสสุวรรณเลยนะ
มันแปะไว้ทำไมเพื่อน
อุ้ย
มันแปะไว้ทำหยาง
เสียงหัวใจฉันเต้นน่ะทำไมเสียงหัวใจฉันเต้นดังจัง
ฉันไม่รู้ ที่รู้ๆก็คือฉันเจอแท็บเล็ตแล้ว เย
โอ้เฮ้ย้ เฮ้ยเฮ้ยประตูมันปิดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยประตูปิดเองอ่ะอุ้ย
ปิดได้
ทำไม
วิทยุ
ไงอะเฮ้ยเสียงเพลงเสียงดนตรีไทย
ปิดอ่ะ
วิทยุ
ปิดปิดปิดเพลงปิดเพลง
ปิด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 นะปิดนะ
ปิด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 
ปิดเลยปิดเลย
รีบปิดรีบปิดรีบปิดไม่ใช่อะไร
ปิดแล้วปิด
เฮ้ยโอ้ย
ลิขสิทธิ์
อุ้ย
ใครอ่ะ
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
พวกเรามาเอาแท็บเล็
อุ้ย
ต
โอ้โหโอ้โหโยกโอ้โห
อุ้ยเป็นไร
โอ้โหเบรกแดนซ์
โอ้ คุณ
โอ้เป็นอะไร
โอ้ my god
ก็ไม่รู้ก็เราจะกลับ
โอ้แล้วคุณครูเอาโหปิดประตูให้ด้วยเลิศ
นี่
เอา
ขอบคุณครับ
มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
โอ้โห
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
แล้วนี่มันกระดาษ
เฮ้ยอะไรอ่ะกระดาษอะไรอ่ะ
มีกระดาษแปลกๆอยู่ตรงนี้ด้วยวิธีเอาตัวรอดจากผีของครูสมรศรี เขาบอกว่าห้องที่ติดยันสีแดงจะเป็นห้องที่ปลอดภัยแล้วก็ให้เรานำเศษผม
อ๋อ
ผสมกับตะปูไปเผาทิ้งซะ
ต้อง
เสร็จผม
อ๋อแสดงว่าอ๋อห้องที่เราอยู่มียันก็คือปลอดภัย
เผาที่ไหนแล้วเนี่ย อ่
อ๋อ
ใช่
า
ฉันคิดว่านะเรื่องราวนี้จะต้องเป็นจริงแน่เลยฉันเคยได้ยินมาว่าคุณครูสมรศรีเนี่ยเคยเล่นของอะไรสักอย่าง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย
ไม่รู้อยู่ดีๆลำมาเลย
ครูสมรเหรอ
อุ้ยคุณครู
อุ้ย
ว่าไงจุ๊บแจง
เขาบอกว่าให้เราเอาผมกับตะปูไปเผาใช่ปะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราถลกผมพี่กิตออกมาก่อนเลยแล้วกัน
มันไม่ค่อยมีอะดิ
โอ้โหมีเยอะด้วย เศร้าจัง
โหดจังอ่ะ
มันเหลือน้อยอะ
อ๋อ เขาต้องเอาผมของ
ค่อยๆดีกว่า
เฮ้ย
ครูหรือเปล่าไม่เกี่ยวผมหนู
ผม ดูห้องข้าง
เราต้องหาห้องที่ปลอดภัยก่อนเราจะเปิดห้องทุกห้องไว้เลยนะ
ผม
ฝั่งนี้มีอะไรไหมอะ
คุณครูเหมือนถือทรานซิสเตอร์ติดตัวตลอดเวลาแล้ววิ่งมาพร้อมเสียงระนาด
ฉันคิดว่าคุณครูน่าจะมีดนตรีในหัวใจอะ
ตู้เปิดได้ไหมเนี่ย
อยู่ไหนนะ
ตู้เปิดก็ไม่ได้ไม่รู้แฮะ
เปิดไม่ได้เลย
พี่โม่ข้างเอ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆอะ
เฮ้ยผมเห็นผมครูเขายืนกระตุกอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เอ๊ะอะไรอะ
นั่นใช่ป่ะ
เฮ้ยใช่เปล่าครูก็แอบ
ครูครับ ครูได้
ว้ายห้องนี้มียันเปล่า
โอ้โห
มี
โอ้ห้องนี้มียันห้องนี้
ห้องนี้มียัน
โอ้โห เชวบ ทำไรกันจ้าเด็กๆไม่ได้ทำโอ้ ครูทีโพส
โอ้ครูมาพร้อมกับลำโพงบลูทูธเปิดเพลงดนตรีไทยมาเรื่อย
ฉันว่า
ไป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 
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ๆครูไม่ตามผมครูไม่ตามผมตามจุ๊บแจงไปแล้วครูไม่ตามผม
ฉันลงไปข้างล่างได้ไหมฉันลงไปข้างล่างได้ไหม
เอา ครูไม่ตามผมครูตามจุ๊บแจงไป
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
วัดจ้าวัดจ้าวัดจ้า
โดนฆ่าไปแล้ว
แป้งวิ่งแป้งวิ่งแป้ง
มีห้องไหนบ้าง
โอ้
ห้องนี้บ้าง
เขาด้วยเขาด้วย
เฮ้ย
ห้องน้ำเนี่ยนะ
พี่โมเข้าไปในห้องน้ำก่อนได้ไหมพี่โม
โอเค
สวัสดี
ปิดประตูด้วย
เอาหวัดดีไหม
มีขันพอด
ไม่แล้วผมเลือกห้องเดียวกับไม้เลย
ี ฉันขอปลดทุกข์ก่อนเลยแล้วกันเฮ้ยเขาทำดีมากเลยอ่ะคือห้องน้ำเหมือนจริงมาก
คำถามคือ
เอองั้น
ทำไมฉันต้องอยู่คนเดียวอ่ะ
ฮะ จุ๊บแจงอยู่ห้องไหนอ่ะ
ห้องแรกฉันกลัว
ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมจุ๊บแจงต้องอยู่คนเดียวแต่ตอนนี้ฉันก็อยู่คนเดียวเหมือนกันเอ้ยฉันมีพี่ไม้ด้วยนี่หว่า
ผมอยู่ห้องม.6
เฮ้ย
อยู่เลยชั้นม.6 อยู่เลยอ่ะ
เปิด เปิด
คุณทำอะไรกัน
แย่กันไป
มันแย่งกันเปิดอ่ะ
โคตรหา
โคตรแย่อะม.5/1 ฉันเจอผมกับเล็บตรงนี้ มีตะปูด้วย
มันเป็นยังไงยังไงโอ้
เฮ้ย
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
โหซาก
โอ้
มันเป็นแบบ PNG อ่ะ
พี่ไม้นายเป็นผู้หญิงเหรอ
อ๋อพอดีขี้แตกอ่ะชุดมันเลอะก็เลยยืมมา
แล้วไปเอาชุดใครมาล่ะ
ไม่รู้มีหยิบมาจากล็อกเกอร์
กระโปรงสั้นเชีย
ห้องนี้แนวเข้าได้ห้องนี้แนวเข้าได้
เฮ้ยครูมาครูมาครูมาเข้าห้องพักครูก่อน
คู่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 
อะไร
แอบแอบแอบ
พี่ไว้ในตื่นเต้นเกินไปปะเนี่ย
มียันใช่ไหม
ใช่ใช่ห้องนี้แนวมียัน
เอื้อ
พี่โมระวังเจอ jump scare ในระหว่างเดินทางนะ ว้าย
โอ้
ว้ายครู โอ้ยขอโทษโอ้ยหนูขอโทษหนูขอโทษว้ายเอาทางตันทางตัน หมอบ
อุ้ย
โอ้ครูไปไหน
ครูอยู่ชั้นหนึ่งครูอยู่ชั้นหนึ่ง
อ้าวแล้วทำไมครูไม่มาทางนี้
ครูอยู่ชั้นหนึ่ง
ครูครับ
และฉันกำลัง ลงมาชั้นหนึ่งและฉันเห็นครูกำลังคองงึกงึกอยู่ฉันควรจะถอยหรือฉันควรจะไปต่อฉันควรจะไปต่อ
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยแป้ง
หรือ
ลงมาเลย
ไอ้ครูมา
พอแค่นี้
ลงมาเลย
หาผมแล้วครูมาหาผมแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วก็ฉันเผาเลยนะแล้วฉันเอาไฟแช็กโอเคแล้วก็จุดอันนี้ใช่ไหม
ครูมานี่คร
ใช่
เผาผูมชิ้นแรก
หาก่อนนะ
จัดไป
ฟึ่ม
เฮ้ยหนึ่งแล้ว
เป็นไงบ้าง
ฉันเผาแล้ว
กูเจ็บปวดทรมานเหลือเกิน สมน้ำหน้าฮ่าฮ่า ว้าวครูทีโพส
ไอ้ผมขึ้นแล้วนะ
ครูทีโพสมาหาผมแล้ว
เฮ้ย
ผมขึ้นแล้วนะ
ตรงนี้มีแสงอะไรสีแดงๆอะ ตรงเนี้ยเฮ้ยนี่ไงเนี่ยเจออีกผมหนึ่ง
แสงตรงไหนเลี้ยวซ้ายเหรอ
ไหนที่ไหน
นี่ครับนี่ครับ ห้องอันนี้ห้องอะไรอะ4/4 จุ๊บแจงเก็บจุ๊บแจงเก็บเผื่อฉันตาย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเคนะ
ฉันเก็บแล้วเพื่อน
เราต้องดูท่าทีดีๆก่อน มองซ้ายมองขวาให้เรียบร้อย
มันเผาได้ป่ะยังเผาไม่ได้ใช่ไหม
ห้องนี้ปลอดภัยห้องนี้ดูแล้วไม่มีชะโมส
เผาได้เลยเผาได้เลยจุ๊บแจงมา
โอเคเผาเลยนะ
ถ้าฉันตายเธอแทนถ้าเธอตายฉันแทน
เฮ้ยผมเจอผมเจอผมเจอ
ไป
เอาจะ
ที่ไหน
ผมเจอ
ครบแล้วดิถ้างั้นก็ครบแล้ว
จุ๊บแจงใส่เข้าไป
เออ
ดิ
เผาเลย
ผมเจออยู่ห้อง4/2
โอเคพี่กิตออกมา
4/2เอามาเลยได้ไหมพี่กินเร็วๆพี่กิน
ลงนะลงนะ
ลงลงลง
เร็วๆเร็วๆมาเร็วมาเร็วใส่เลยใส่เลย
กำลังไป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 กำลังเผา เผาแล้ว
yes
โอ
วู้
โอ้
วู้ฮู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ครู
ทำอะไรอยู่คะ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะครู ว้าย
อ้าว
โอ
ทำอะไรอ้ยู่คะ
เฮ้ยครูโดนธรณีสูบไปแล้ว
สงสารมัสคาร่าครูอ่ะ
โอ้ my god มันไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ฉันคิดว่ามันน่าจะไปแล้วนะ
เออ
ไปเดินไป
เฮ้ยตอนนี้เรารีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่าถ้าไปที่ป้อมยามให้ลุงยามช่วยเนี่ยเขาอาจจะเอาสายสิญจน์หรืออะไรมาคล้องเราหน่อยนะ
ฉันจะบอกตอนแรกอะฉันก็เคยสงสัยอยู่นะว่าห้องเรียนเราจะแปะยันไว้ทำไมตั้งเยอะแยะขนาดเนี้ยตอนนี้ฉันหายสงสัยแล้วเพื่อน
โอ้โห
อุ้ยแต่คุณครูก็ไม่เคยบอกเราอะตอนแรกฉันคิดว่าแค่เป็น prop เฉยๆอะเพราะว่ามันเป็นงานกีฬาสีธีมผีไทยด้วยไง
แต่พี่ไม้อะหายไปไหนอะพี่ไม้อะ
กำลังวิ่งอยู่
มาเร็ว
เร็วๆหน่อยพี่ไม้เดี๋ยวก็โดนผีหักคอหรอก
มาติดกระโปรงเหรอ่ะ
นายใส่กระโปรงแล้วแบบ
สิงคโปร์
เออ
มันพลิ้วไง
วิ่งช้าจริง
ไม่
ผิวเกิน
มันหนาวไงลมมันเย็น
<laughs>
ลมมันตี
ไปกองกีฬาสีตึงตึงตึงป้องป้องถึงตึงตึง
นี่ไง
อุ้ยแล้วดู
ตึงป้องป้องถึง
เฮ้ยมาดูสแตนดิ นี่นึกถึงตอนที่ฉันเนี่ยเป็นแบบว่าอยู่บนสแตนเลยนะฉันก็ตบฉากตบฉาก
เขียวสู้สู้เขียวสู้สู้
เขียวมรกต
โอ้
เขียวมรกตอันนี้สีม่วงสีม่วง
เออเขียว
ม่วงอะไรครับม่วงอะไรครับ
ม่วงอะไรอะ
มรกต
ม่วงร่วงโรยริน
มันคืออะไรม่วงทุ่งโรยเรน
แดงประวานวัน
นี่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 พี่ยามสวัสดีครับ
พยายาม
พี่ยาม
ว่าไงอ่ะอ้าว
วิ่งมาหน้าตั้งเนี่ยเป็นอะไรฮะนี่คุณสมรศรีมาละสิ
เอ้า
รู้ได้ไงอะ
รู้ได้ไงอ่ะ
พี่ยามรู้ได้ไงอะรู้อะไรก็ช่วยบอกพวกเราทีสิ เฮ้ยพวกเราเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วเนี่ย นี่ครูแกเสียมา20 กว่าปีก่อนแล้ว แกตายในห้องพักครูชั้นหนึ่งอะนะ มีคนบอกว่าแกโดนทำของใส่น่ะเพราะไปลบหลู่หมอผีท่านหนึ่ง
อุ้ย
วันนี้คือประวัติ
โอ้โห
ครูตัวแข็งเชียว
โอ้
เอ้ยวันนี้ต้องตรวจวิชาเลขอีกแล้วน่าเบื่อจริงเอ๊ะ
เอา6 โมงเย็น
6 โมงเย็นแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใครกินขนม
เฮ้ยเสียงแก๊ก
เอาตายเลย
เอ้าฮะ ครูโดนทำของ
อุ้ย
อุ้ย
มีอะไรออกจากตาด้วยเมื่อกี้
โอ้โหแล้วคือคาโต๊ะเลยอ่ะ
อือหือ
บางทีก็มีคนเห็นแกช่วงโพเพแบบนี้แหละนะ นี่พี่ยามเปิดประตูให้พวกเราหน่อยเถอะนะพวกเรากลัวจะแย่อยู่แล้วอะ กุญแจมันไม่ได้อยู่กับฉันนะสิมันอยู่ในห้องคณิตอะ ถ้าแกอยากจะออกไปกันละก็ไปเอากุญแจมาให้ฉันแล้วก็เปิดออกเองสิ แล้วทำไมพี่ยามถึงไม่ไปเอากับเราล่ะตรงนั้นน่ะ โอ้ให้ตายเธอตึกพยอมมันหลอนจะตายเวลานี้ฉันไม่ไปหรอกนะฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ
ไปเอาเองเหรอ
ไปเอาเองก็ได้ โชคดีนะไอ้หนูเว้ย
เขาจ้างยามมาไว้ทำอะไรเนี่ยโอ้โฮ
เออยามไม่ทำอะไรเลย
ฉันรู้แล้วเขาจ้างยามไว้ทำอะไรรู้ไหมเอามาอยู่ใน
อะไร
ทำอะไร
ป้อมนี้แหละ ไม่ต้องทำหน้าที่อะไรเนี่ยเอามาแบบสิงสถิตอยู่ในป้อม ขอให้พี่ลุงยามนะอยู่ในป้อมนี้ตลอดไปเลยนะครับ
ไม่ต้องออกมานะ
จริง
เฮ้ยตรงนี้เราจะขึ้นไปชั้น5ไงอะฝั่งนี้มีบันไดหนีไฟนะจุ๊บแจง
ถ้าเรา
อัน
ไม่มี
ขึ้นบันไดเนี่ย
นี้อะไรอะ
ลิฟต์เหรอ
อ๋อเปิดได้เปิดได้เปิดได้
ไม่ใช่ลิฟต์เออ
โอ้เปิดได้เปิดได้
โอ้ยเปิดได้
ลิฟต์ใช้ไม่ได้นะ
โอเค
อ้าวเขาปิดลิฟต์ไงปิดใช้งานลิฟต์แล้วไง
โอ้ ลิฟต์เขาให้ใช้แค่ครูเท่านั้นมั้งฉันว่า
อ๋อ
เฮ้ยทุกครั้งเลยอ่ะฉันเคยแอบขึ้นลิฟต์ด้วยนะแต่พอขึ้นไปทีไรก็เจอครูพอดีโดนทำโทษเลยให้วิ่งรอบสนาม30
แล้วเป็นไง
รอบอะ
แล้วนายวิ่งได้กี่รอบ
รอบเดียวฉันก็ <laughs> เข้าห้องเรียนแล้ว
<chuckles>
สี่แล้วเพื่อนฉันสี่แล้ว อีกชั้น
โอ้ย
เอ่
หนึ่ง
แป๊บนะ
ชั้น
อ
แป๊บนะ
5
ปวดขาแป๊บ
ว่าไง โอ
เออไม่ไหว
เหนื่อย
้ยแก่เกิน
เวียนหัวเกิน
เหลาเหลินไง
แล้วตรงนี้อุ้ยดีนะเขาไม่ได้ล็อกอะเรายังเข้าได้ โหบรรยากาศ
อื้อหือ
นี่ไงห้องคณิตศาสตร์
แจ้งงานดิ อะไรอะ
เป็นไงอะ เฮ้ยพรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัดนะคะกลับมาเมื่อรืนเอากุญแจห้องนี้ไปไว้ในห้องนาฏศิลป์นะคะ อ้าว
โอ้โฮ
เอ้า
โอ้ไปห้องนาฏศิลป์อีกโอ้
เฮ้ยไม่เป็นไรห้องนาฏศิลป์อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองจุ๊บแจง
นี่ เอางี้ตอนกลางคืนนะในอันดับ top tier ที่ไม่อยากเข้าตอนกลางคืนที่สุดในโรงเรียนนะ
ห้องนาฏศิลป์นั่นแหละ
คือห้องนาฏศิลป์
นาฏศิลป์
เฮ้ยแต่ห้องนาฏศิลป์น่ะมันมีระนาดนะแล้วก็มีฉิ่งแล้วก็มีฉาบแล้วก็มีอังกะรุงด้วยพวกเราอาจจะตั้งวงดนตรีได้นะ
ไม่แล้วมันจะมาเล่นดนตรีอะไรตอนนี้ใครดู
เอ้า เออ
เออ
อ้าวก็ครูสมรไงครูสมรศรีไงจะมาดู
อันนี้หมวดสังคมศึกษา
นี่อันนี้เปล่า
อันนี้ทัศนศิลป์อันนี้น่าจะทัศนศิลป์อยู่
อ๋อ
อันนี้ห้องทัศนศิลป์นี่ ห้องนาฏศิลป์น่าจะห้องนี้อ่ะ ไม่มีกระดาษอะไรแปะอีกแล้วอ่ะ ถึงคุณครูผมฝากกุญแจไว้ที่ห้องเวทีนะแล้วก็อยู่ที่หมวดวิทย์ตึกวิทย์ด้วยนะยังไงก็ไปเอาตรงนั้นได้เลยนะ โหยนี่เราต้องไปเอากุญแจที่ตึกวิทย์อีกเหรอเนี่ย
เอออะไรนักหนาเนี่ย
ซึ่งมันอยู่ฝั่งตรง
เอาจริงไหม
จะฝากกันแล้วทำไมไม่ไปฝากไว้ที่ป้อมยามอ่ะ
ข้าม
กุญแจมันควรอยู่ที่ป้อมยามทั้งหมดสิ
เออป้อมยามมันควรมีตะปูควรแล้วก็แขวนไว้ตรงนั้นอ่ะ
แล้วอยู่คนละตึกกันเลยอะโอ้โฮ
โหมันอยู่ไกลมากเลยเนี่ยอุ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นตึกเดียวกับที่เราเจอคุณครูอะ
เราขึ้นมาทำไมก่อน
ก็ตึกนั้นเลย
ฉันไม่อยากไปตรงนั้นแล้วอ่ะฉันฝากพวกนายไปเอาได้ไหม
ไม่ได้
ไปด้วยกัน
ไม่
ต้องไปด้วยกัน
งั้นนายเป็นคนลากเรามา
โอ้ ฉันแค่มาเอาแท็บเล็ตเอง
ไอคนลืมแท็บเล็ต
แหมพี่โม่
ลืมทุกอย่าง
นายก็ลืมเหมือนกันนั่นแหละ
ลืมอะไร
ลืมหมากฝรั่งไว้ใต้โต๊ะ
โอ้โฮ
มันเคี้ยวแล้วเขาไม่ได้ลืมเขาเรียกว่าทิ้งเอาไว้
อันนั้นแปะ
โอ้โหนายแปะเหรอโสโครก นี่แต่ละตึกมีตำนานหมดเลยเขาว่ากันว่าเคยได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กที่ตายไปด้วย
เออ
หัวเราะไง
อ้าว
อะคิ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 
เออสมควรตายแล้วแหละ
ฉันว่า
อุตส่าห์ไม่ถาม
เด็กไม่ได้กลับบ้านแล้วเปิดคลิปอะไรดูหรือเปล่า
เปิดคลิปช่องซีบิงไง
ตึกนี้แหละที่เรา
โอ้โหจ้องสมิงอะนะ
ตึกนี้เหรอ
มาเนี่ย
โอ้
อุ๊ยอ้าวใครอะ
โอเค เฮ้ย
ใครอีกอ่ะ
นี่มันพี่เบสที่เขาหัวใจวายตอนเล่นบาสไม่ใช่เหรอนั่นน่ะเฮ้ยแล้วเขาตาย
โอ้พี่เบส
โอ้พี่เบส
มานานแล้วนี่เฮ้ย พี่เบส
อุ๊ย ไม่หัวใจวายตายต้องปากฉีก
ใช่ ฉันเองแล้วจะทำไมอยากไปอยู่กับฉันไหมล่ะ ไม่
เอาสล็อตไปเลยเอาสล็อตไปเลย
เขาใส่คอนแทคเลนส์อะไรวะน่ะ
ไม่รู้ เราต้องรีบไปหากุญแจตรงห้องแลบก่อนนะแล้วพี่เบส อยู่ไหน
พี่เบสไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ขึ้นไปข้าง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
บนเถอะ คอยดูพี่เบสด้วยนะพี่เบสอยู่ไหน พี่เบส
เบส อุ๊ยอ้าว
โอ้
อ๋อพี่เบส
พี่เบสดัก
พี่เบส
เอา
นาย
ดักเลย
พี่เบสมาแล้ว
นายทักช้านายทักช้า
โอ้โห
อุ๊ย
แต่พี่เบสไม่ลงมาหรือเปล่า
นี่เอ้ยพี่เบสลงมา
เออเขาออกนอกตึก
อุ๊ย
ไม่ได้
ไม่ได้
วิญญาณเขายังวนเวียนอยู่กับชั้น2 3 4 5 6อุ้ย
วิญญาณเฝ้าที่อะพี่เบส
พี่เบสนอน
พี่เพชรรอดูอยู่อ่ะ
ฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตายฉันจะลองสวนพี่เบสไปนะสวนพี่เบส
อุ๊ย
เอา
เอ้ยมันตามมาแล้ว
พี่เบสเด็กเอ๋ยเด็กดีอะพี่เบสเด็กเอ๋ยเด็กดีใส่หูเราอะ
พี่เบสฆ่าตาย ไปเลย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 
พี่เบสปิดบลูทูธก่อนไหมพี่พี่เบสปิดบลูทูธก่อน
เอ้ย
เด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
ขึ้นอีกจุ๊บแจงไปไหน
พี่เบส
ไป
พี่เบส
จุ๊บแจงไปไหนแล้วขึ้นอีก
ช่วยด้วย
หลบก่อน
ช่วยด้วย เราต้องไปห้องไหนห้องแลบป่ะ ห้องอะไรอะ
พี่เบสทีโพสไปหาสล็อตเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แป้งวิ่งไปก่อนแป้ง
เฮ้ยฉันขึ้นไปเจอชั้น3ใช่ไหม
ฉันอยู่ชั้นสี่
ผมอยู่ชั้นสี่ผมอยู่ชั้นสี่อย่าขึ้นมานะ
ดีดี
โอเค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 
เพื่อนห้องนี้เพื่อนห้องนี้เอาไปไหนกันนะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอห้องแลบแล้ว
เดี๋ยวก่อนตอนนี้
เอาไม่รู้
ฉันเจอพี่เบสกำลังทีโพสมา
พี่เบส พี่เบสทีโพสมา
พี่ไม้ พี่ไม้ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไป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 
ฉันเจอกุญแจแล้วมันอยู่ชั้นล่าง
อ๋อโอเค
เฮ้ยนี่หมวดวิทยาศาสตร์
เฮ้ยเอา สวัสดี
อุ้ยวันดี
สวัสดี
เอาวันดี
ดี
อันนี้ชั้น4นะไม่ใช่ชั้น3อ่ะ
เอาว่าคุณอยู่คนละที่กับผมเหรอ
ใช่อยู่ชั้นสี่
ใช่ แต่ฉันเห็นว่าเหมือนกุญแจมันจะอยู่ด้านล่างของเรา1ชั้นอะ
นั่นแหละผมอยู่หน้า
จริง
อ๋อเหรองั้นเดี๋ยวรอพี่เบสไปก่อน
ห้องนั้นแหละ
ว้ายพี่เบสเอา
อุ้ยโอ้พี่เบสโอ้ผ่านไปเลยปาด
พี่เบสทะลุ
พี่เบส
หน้า
ประตูไปเลย
พี่เบสจัดการพี่โมไปแล้ว
ขอโทษนะเบสเบสเพื่อนนายออกไปจากตรงนี้ที
จริง
เบส
ออกไปไม่งั้นฉันจะเอาไฟแช็กลนคางนายแล้วเอาไปทำยาเน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนอย่าเพิ่งมาชั้นสามอย่าเพิ่งมาชั้นสาม
พี่โม
โอเคไปแล้ว
โอ้โห ย เฮ้ยฝ่าพี่เบสไปฝ่าพี่เบส
มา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  ฝากพี่เบสไหมพี่เบสไล่ตามตามไม้อยู่
เออ
โอเคเรียบร้อย
ไปเลยไปเลย
เก็บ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 
เก็บกุญแจแล้วจุ๊บแจง
กุญแจนะมันอยู่ในห้องนี้
อันนี้เราสามารถไปที่อาคารพยอมทองได้แล้วใช่ไหม
อืม
อาคารที่เราจะต้องเข้าไป
เออแล้ว
เจพยอมทองนะ
ในห้อง นาฏศิลป์อย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่แน่นะว่าตอนนี้เนี่ยวิญญาณพี่เบสอาจจะกำลังหลับไหลอยู่ก็ได้เพราะว่าเราได้สิ่งที่เรา
ดีไปดีไปดี
อะไรเก็บกุญแจปุ๊บ
ต้องการแล้ว
หลับไหลปั๊บเลยเหรอ
ใช่
เออ
อุ้ยนอนง่ายเกินอ่ะ
โอ้
ง่วงไงเหนื่อยเล่นบาส
อุ้ย
ไม่ไหว
อะไรอ่ะอุ้ยประตูปิดเลย
กว่าจะได้มา
โอ้โห
แทบแย่เลยนะเรา
ถึงเวลาประตูปิดพอดีเกือบแย่แล้วสิเราถ้าช้ากว่านี้ไปวิบเดียวเนี่ยฉันว่าพวกเราต้องโดนขังไว้ในห้องอาคารนั่นกับพี่เบสแน่
อืม
เออ
ใช่แล้วเราก็จะไม่ได้ออกมาอีกเลย
ช้ากว่านี้ วิบเดียว
อ๋ออันนี้เราต้องห้องเวทีนาฏศิลป์ใช่ไหมเนี่ย
ยังชัวร์ดี
ใช
ห้องนาฏศิลป์เลย
่ แต่ว่าห้องนาฏศิลป์น่ะฉันก็เคยได้ยินนะว่าคุณครูยังพูดกันเลยว่าบางทีก็มีเสียงดนตรีไทยอ่ะเปิดเองปิดเองแล้วก็มีไฟแวบแวบแวบมาจากห้องนาฏศิลป์นะพวกนายเคยได้ยินเรื่องเล่านี้กันเปล่า
ยังเคยได้ยินเรื่องเล่านี้เหมือนกัน
ตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อนะตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าอยู่ในโรงเรียนเนี้ย
ถูกต้อง
<laughs> อาคารมัน80 ปีแล้วอะ
อ้อแปลก
มันก็ต้องมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเป็นธรรมดาจุ๊บแจงขายเลย
ห้องนี้ โอเค
โอเคขายเลย ปิดไฟ
is
เย้ อุ้ย
เออ
ๆอุ้ยใครอีกวะเนี่ย
โอ้
อะไรอะ
เยอะไปหมด
คุณครูนาฏศิลป์เหรอแล้วเขาชี้ไปไหนอะ
แล้วปากกว้างจัด
ชี้ว่ากุญแจอยู่นี่จ้า
โอ้ใครจะกล้าเดินไปเอา
ไปเอากุญแจ จ้
จุ๊บแจง
ล็อตเข้าไปเลย
า
แจง
สล็อตเข้าไปคนเดียวเลย
เอ้ยแล้วไม่ใช่ว่าฉันหยิบแล้วเขาแบบแพ้แว่แล้วนะ
อุ้ย
เข้าไปคนเดียวเลยไปหยิบเลย
แล้วไป
ฉันหยิบนะ
เร็วเร็วร้อนเร็ว
ขอนะคะคุณครู โอเค ได้แล้วเอ้ย เหมือนเขาไม่ขยับอ่ะ
เอา
เหรอก็ดีนี่
คุณครู
เฮ้ยอย่าไปใกล้ดิ
เขาใจดีเหรอ
ไม่เอาอย่าไปแหย่เขาดิ
เอาขึ้นเวทีได้ไหม
ไม่แล้วคือเอาเทียนไปจะไปลนน้ำมันพรายเหรอหรืออะไร
ฉันกำลังดูอยู่ว่า
<laughs> ลน
คุณครูคนนี้เขาแบบว่า เขา
จุ๊บแจงอยู่รถน้ำมันใจ
ประสบอะไรมา
แพงไปขนาดนั้นนะ
ใจเย็น
กูขอหน่อยได้ไหมของมันหายากอะช่วงเนี้ย
อะไรอ่ะอ๋อลนเหรอ
เออ ขายแพง
แหมช่วงนี้จุ๊บแจงแบบมีความรักไงแต่ไม่ใช่ความรักบริสุทธิ์นะความรักด้วยยาเสน่ห์
<laughs>
เราต้องกลับไปที่ห้องพักครูวิทยาศาสตร์เอ้ย
ไปเถอะเพื่อน รีบกลับ
โอ้โห
คณิตศาสตร์นะ
อืม
ห้องอยู่ข้างๆนี่เองเอ้ยคอยจับตามองด้วย
อย่านะ
ผีนางรำจะเดินออกมาหรือเปล่า
โอ้
ฉันนำก่อนเลย
ไม่รู้แหละผมวิ่งแซงสล็อตก่อน
หวังว่าเข้าห้องห้องครูคณิตศาสตร์จะไม่เจอครูผีคณิตศาสตร์นะเนี่ย
ไม่มีหรอกน
เออ
ไปห้องไหนก็เจอผี
ะมันจะมีผีทุกห้องเลยไง
ตึกมันจะมีผีทุกห้องทุกครูเลยเหรอ
เมื่อเราเข้าไปในห้องคณิตศาสตร์แล้วล่ะก็ เราต้องหาเอ้ยเอ้า
เอ๊ะ
โอ้
ใครล็อกประตูอะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เห็นมี
นายเข้าไปคนเดียวเลย
ว้ายโอ้โ
เอา
โอ้โห
นั่นไง
ห
คุณครูชยนันท์
คุณครูชยานันท์
<laughs>
ทุกห้องจริง
นั่งลงก่อนสินักเรียน
ผม
หนูมาเอากุญแจนะคะคุณครู ได้โปรดให้กุญแจพวกเราด้วยเถอะนะครับ
ครูมอมแมมจัง
ครูทำไรอะครับ
ได้สิแต่พวกเธอต้องทำข้อสอบนี้ให้ได้
โอ้โห
เด็กดื้อ
ก่อน ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
ข้อสอบเด็กดื้อ
มันง่าย
สล็อตคนเดียวนะที่ดื้ออะ
ถ้าทำได้ก็ได้รางวัลไป
ให้ตายเถอะ
โอเค ข้อสอบง่ายๆเหรอแบบกอเอ๋ยกอไก่ป่ะ
สล็อตคนเดียวที่ดื้อนะทำไมพวกเราต้องทำเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหครูฟาด
อย่างนี้เลยเหรอ โอเค งั้น ข้อแรกตอบ1 100 ลบ 12เท่ากับ88อุ้ยคุณครูแบบ
โอเค
28 บวก 3
หน้าใกล้มากอะ10 คูณ 12เท่ากับ120
ได้กลิ่นเลยครับ
100 หาร 5เท่ากับ20
ก็ผิดโอ้ยโดนครูบีบคอ
และโอ้ my god 15 คูณ 2 30 30 20
อืม
เอากดผิด
30 ลบเท่ากับ
เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนะพวกนายยังทำไม่เสร็จอีกอ่ะ
20 เรียบร้อย ยอดเยี่ยมมากเอารางวัลของเธอไปได้เลย โอ้
โหแล้วครูไปเก็บ
ย
กุญแจอะไรตรงนั้นอ่ะ
ไม่ตายเถอะฉันไม่อยากจะจับเลย
แป้งมีแอลกอฮอล์ไหมหรือ
โอเคถูกแล้ว
ขอบคุณครับ
ลิสเตอรีนหรืออะไร
โอ้โหครูล้วงมาจากตับอ่อนเลย
เอามาล้างขี้ฟัน
ตอนนี้เหลือแค่ยามเป็นผีก็คือเป็นผีทั้งโรงเรียนนะ
เออ
บ้าเหรอมันไม่มีหรอก
เออดีไม่ไปหาครูคนอื่นอีกห้องหนึ่งอะครูพละเจอผีอีกโอ้
โอ้
จริง
ไม่แต่เราไม่ได้พี่ยามเขาบอกนี่เราก็ไม่รู้นะต้องไปเอากุญแจอะไร
ก็ใช่
โอ้
อ่า
อย่าบอกนะว่าพี่ยาม
พี่ยามพวกเราได้กุญแจมาแล้วครับช่วยเปิดประตูให้พวกเราหน่อยครับ
พยายามหา เอ้า ยามไปไหนอะ
พี่ยามว้าย
เอา
เอ้า
เอาคุณพี่ โอ้ย พี่ยามโดนคำสาปไปแล้วเราต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
โรงเรียนบ้าอะไรวะเนี่ย
ไข
ประตูประตู
โอ้โห ยามก็ไม่รอดเหรอเนี่ย
พรุ่งนี้จะมาเรียนไหม
ไม่
ไม่
รอดแล้วใช่ไหมวะ
ตอนนี้ฉันคิดว่าพวกเราน่าจะรอดแล้วนะแต่เดินมากลางดึก
อืม
เอ้า
แบบนี้เนี่ยไม่มีรถเมล์สักคันเลยหรือไงอุ้ยอยู่ดีๆไฟก็ติดๆดับ
เออ อะไรอะ
เวรละไฟดับอีก
ๆอย่าบอกนะว่า
โอ้โห
ใครเป็นอะไรอะ
พวกเราโดนคำสาปผีในโรงเรียนเอ๊ะ
ฮะอะไรอะ
ว้าย
อ้า
ผีท่อน้ำ
เอ๊ะทำบุญไหมเพื่อน
มันยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
เราทำบุญไหม
โอ้ โห ดวงอย่างซวยอะ
ซวยเลยขนาดนี้อ่ะเพื่อน
ไปไหนก็เจอผี
เราจะเจอดีเจอผีทุกห้องเลยจริงๆเหรอ
หรือว่าเราเปิดเนตรตาให้สามแล้วเลยเห็นผีป่ะเนี่ย
โอ้โห
ใช่ ฉันว่านะพวกเราเนี่ยน่าจะนอนตอนโพเพลหรือเปล่าเราก็เลยเจอผี
ว้ายฉันเจออะไรก็ไม่รู้ เดิน
เฮ้ย
ฮะ
มา
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โอ
ขวามือ สายมือ อุ้ย
ไม่รู้วิ่งขวาแล้ววิ่งขวาแล้ว
กำลังเดินเลยนะ ตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องหาคือเราต้องหาวาล์วน้ำ
หมุนหมุนวาว
เฮ้ย
ทั้งหมด6 อันนะทุกคนเพื่อที่จะเปิดน้ำที่นี่แล้วก็จะได้เปิดประตูวาล์วน้ำแล้วเราจะได้ออกไปได้ด้วยอ่ะ
เจอแล้ว
แยกกันหาแล้ว
โอเค
เฮ้ยแยกไปเลยไหมแยกไปเลยไหม
มา
โอ้แล้วฉันแยกไปทางที่ผีเดินอะนะก็ได้
เออ
เฮ้ยผีเดินกลับมาแล้วเพื่อนเดินกลับมาทางนั้นแต่นายไปถูกทางแล้วล่ะ
เฮ้ยฉันเจอแล้วหนึ่งฉันเจอแล้วหนึ่ง
โอเค
เปิดเล
เดี๋ยวผมเดินตรงไปสุดนู่น
ย อันที่3เปิดแล้วครับ
อ๋ออ๋อ
โอเคพี่ไม้โดนเรา
อะไรอะ
พี่ไม้โดนไปเลย
หนีได้
สบาย
ฮ่าสม
ว้
มี
หน้า
าย
มีเสียงร้องอย่างนี้คือสบายใจ
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้อยู่แถวเราแน่นอนเฮ้ยข้างหน้านั้นอันที่สี่อันที่สี่
ไม่ใช่เรา งั้นแป้งจัดเลยเดี๋ยวผมวิ่งไปต่อ
ปึ๊บ
อ้าว
อันที่สี่จัดไป
เหลืออีกอันเดียวครับ
ไอ้นี่เจอนี่เจอนี่เจอใช่ไหม
ใช่ป่ะ
เปิด
ไม่รู้อะลอง
ใช่เหรอ 6อัน
หรือยัง
ไปหมุนดู
แล้วเหรออันที่6เหรอ
หมุนได้ป่ะ
หกอันแล้วหกอันแล้ว
เย้
เอ้ย
แบล็บ
ว้า
สุดยอด วู้ น้ำเปิดน้ำเอ้
<sighs>
ย
โอ้ย
ผี
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้ไปหรอก
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยโอ้โหนั่นเล็บอ่ะนะ
ดีนะเนี่ยประตูวาล์วน้ำมันปิดพอดีอะน้ำขึ้นสูงขนาดนี้พวกเราจะรอดไหม
ผีอะไรทะลุกำแพงไปได้
อุ้ยอุ้ย
ผียังไม่น่ารอดน่าจะจมน้ำตายอีกรอบนึง
โอ้โอ้โอ้มันพยายามจะพังออก
ผีจมน้ำตาย
เออ
มา วิ่ง นี่นี่นี่ ขึ้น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  แม่ครับกลับมาแล้วครับ อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกเอ้ยทำไมวันนี้มันมอมแมมจังไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ ไม่มีอะไรครับก็แค่ฝนตกแล้วเราก็เปียกแล้วก็เลยสกปรกนิดหน่อยอะ งั้นก็ไปอาบน้ำแล้วก็ลงมากินข้าวนะลูกเอ้ยครับ
โอ้โห
ไป
โอ้ยอาบน้ำเย็นด้วยนะเนี่ยไม่อาบน้ำอุ่นแล้วเดี๋ยวผิวเสีย
เฮ้ยวันนี้ฉันจะอาบน้ำด้วยสบู่สูตรพิเศษ ชึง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 ชึ
อืม
แม่เสียงแม่เอไอ
ง มากินข้าวได้แล้วอาหารกำลังร้อนๆเลยนะ
โอ้ง่วงนอนแล้วเพื่อน
ตับอ่อนนี่อร่อยจังเลยนะครับเหมือนเอามาจากตับครู
งำงำ
กินเสร็จก็ง่วงนอนอ้อ
งั้นขอนอนเลยนะฮะบ๊ายบายฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ล
สวัสดีครับ
ครับ
ูกโอ้โหนอนแรงเกิน
ขอเล่นโรบอกก่อนได้ไหมก่อนนอน
เอ๊ะ
เฮ้ยทำไม ฉันรู้สึกเหมือนวันนี้ฝนตกแปลกๆเนาะ
อุ้ยอะไรอะ
ได้ยินเสียงอะไรไม่ค่อยดีออกมาจากหน้าต่างยังไงก็ไม่รู้ดิเพื่อน เฮ้ย
อะไรอ่ะแสง
แสงไฟสีแดงๆ
โอ
อะไร
นั่นมัน
้
แค่เว่
ให้ตายเถอะมันตาม
เฮ้ย
ไอตัวในท่อนี่
ฉันมาจากท่อน้ำ
ตามมาทำไมเนี่ย
ไม่
มาอีกเหรอ
อย่านะ
โอ้ my god
โอ้ย
โอ้
จบแล้ว ยังมีตอนต่อไปนะทุกคนนี่เป็นแค่ part 1 chapter 1เท่านั้นนะคะสำหรับเกมผีไทยใน Roblox เกมนี้นะ 6 PM นั่นเอง เย
น่าสนใจ
6 โมงเย็น
เย้
้
ทำดีอยู่นะ
เฮ้ยทำดีนะเนี่ย คือชอบโมเดลผีมากเลยอะมันดูแบบ มันดู real ดีดูให้ความรู้สึกเหมือนเราเล่น Mimic เนาะ
สุดยอดครับ
ผมชอบไอ้โดมสนามข้างล่างอ่ะเหมือนเลย
เออจริง
เหมือนโรงเรียนในสมัยนี้นะ
stand ก็เหมือน
ใช่
ใช่
เออ
กองเกินก็มีครบดีอ่ะ
ถูกต้องก็เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย